แบบนี้นี่เอง คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย เดิมทีเธอเป็นน้ำแข็งย้อยที่เคยห้อยอยู่ในถ้ำนี่เอง
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันลืมตาขึ้นมา แล้วก็ตั้งแต่ที่ฉันสามารถคิดอะไรได้ ฉันก็อยากที่จะมีเพื่อนแบบสุดๆเลย พอคิดถึงสิ่งที่เรียกว่าเพื่อน จิตใจที่เปล่าเปลี่ยวและเย็นเยือกก็อบอุ่นขึ้นมานิดหน่อย ดีใจจังที่ได้รู้ความลับของการถือกำเนิดของฉันร่วมกับเธอ
ฉันก็ด้วย เหมือนเราได้ใกล้ชิดกันขึ้นมาหน่อยเลยนะ
งั้นเรื่องของขวัญก็ได้ส่งมอบแล้ว งั้นคราวนี้เราไปไหนกันดีล่ะเพื่อน
ต้องกลับไปหาคุณยายดอกปุยฝ้ายสิ ไปบอกว่าเราส่งมอบของขวัญให้โดยสวัสดิภาพแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเพื่อนตัวนั้นอยู่ดีมีสุข
เออแบบนี้นี่เอง
เป็นอะไรไปนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก
แต่เหมือนมีอะไรแปลกๆนะ อ๋อ จะว่าไปแล้ว เธอ ตัวเล็กลงตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว หรือว่า
ฮะถูกจับได้ซะแล้ว ที่จริงก็เริ่มละลายทีละนิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ ยิ่งลงมาด้านล่างของภูเขาหิมะเท่าใด อุณหภูมิก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นน่ะ
ว่าไงนะ ฉันไม่รู้เรื่องนั้นเลย
อย่าห่วงไปเลยเพื่อน ฉันน่ะเป็นเยติสุดแกร่งเชียวนะ เยติสุดแกร่งนะ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ไม่มีทางพ่ายแพ้อยู่แล้ว
อ๋อ เสียงแบบนี้มัน โกเลมจะมาโผล่อะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่ต้องกังวล ฉันจะปกป้องคุกกี้น้ำตาลหิมะเอง ก็เพราะว่าเธอคือเพื่อนฉันไงล่ะ เฮ้ย เข้ามาเลย
คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย เป็นอะไรหรือเปล่า เธอ ตัวละลายมากขึ้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
สงสัยจะใช้พลังเยอะไปหน่อย แต่เมื่อกี้ฉันก็เท่ใช่ไหมล่ะ ใช้มือยักษ์ของเยติแกว่งไปกำจัดพวกโกเลมซะเรียบเลยไง ได้ปกป้องคุกกี้น้ำตาลหิมะแบบนี้ ฉันก็พอใจแล้ว
ไม่นะ เธอละลายมากขึ้นแล้ว คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย อย่าหายไป นะ ขอร้องละ
นี่ คุกกี้น้ำตาลหิมะ ขอบคุณนะ ที่มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มาเล่นกับฉันที่เคยเหงา มาช่วยสร้างความทรงจำที่น่าจดจำไปตลอดกาล กับเยติที่อาศัยอยู่บนภูเขาหิมะเพียงลำพัง ขอบคุณมากจริงๆนะ สโนว์คิงร้องไห้ทำไมนะ ถ้าเธอร้องไห้ฉันก็จะ เศร้าไปด้วยนะ
คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย
ขอให้มีความสุขนะ คุกกี้น้ำตาลหิมะ น้ำแข็งย้อยที่เคยห้อยอยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวเพียงลำพัง พอได้เจอเธอ ก็กลายเป็นน้ำแข็งย้อยที่มีความสุขที่สุดในโลก ขอให้เธอจดจำสิ่งนี้ไว้นะ
ไม่นะ ฉันเกลียดการจากลาแบบนี้ ได้โปรดเถอะ ใครก็ได้ ช่วยคุกกี้เยติน้ำแข็งย้อยที ฉันจะสูญเสียเพื่อนที่แสนล้ำค่าไปไม่ได้ เอ๊ะจู่ๆก็มีลมแบบนี้ ลมที่มีเกล็ดหิมะเล็กๆผสมปนเปอยู่กำลังหมุนรอบตัวคุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย เอ๊ะ หิมะตกนี่นา หิมะที่แสนนุ่มนวลแล้วก็เกล็ดใหญ่เท่ามือคุกกี้เลย คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย ได้สติหรือยัง
ฉันไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเหรอ
อย่างกับปาฏิหาริย์เลย มีลมเย็นๆกับหิมะเกล็ดใหญ่ลอยลงมาช่วยเธอนะ เพิ่งเคยเห็นเวทมนต์แบบนี้เป็นครั้งแรก
คุกกี้ที่เป็นเพื่อนคุณยายดอกปุยฝ้ายที่ได้เจอเมื่อกี้ หรือว่าคุกกี้ตัวนั้นจะทำให้หิมะโปรยปลายลงมาช่วยพวกเรา
แบบนี้นี่เอง รักษาอุณหภูมิความเย็นไว้ ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทำให้หนาวจนเกินไป เป็นการใช้เวทมนต์ที่ช่วยให้เธอสามารถลงไปที่หมู่บ้านเหมันได้ โดยที่ตัวไม่ละลาย
ว้าว แบบนี้ฉันก็ไปเที่ยวที่หมู่บ้านเหมันกับเธอได้งั้นเหรอ ว้าว ตื่นเต้นจัง ฉันน่ะอยากเจอพวกคุกกี้ในหมู่บ้านเหมันมาตลอด ฉันนี่เป็นน้ำแข็งย้อยที่ไม่เหงาที่สุดในโลกเลยจริงๆ
พวกเธอลงมาจากบนภูเขาเหรอ ตอนนี้ทั้งหมดเพิ่งเริ่มแขวนตะเกียงขอพรกันพอดีเลย
นี่ เขาบอกว่าถ้าเขียนคำอธิษฐานแล้วเอาไปแขวน ก็จะทำให้พรเป็นจริงนะ เพราะงั้นพวกเธอก็รีบมาขอพรด้วยกันสิ พวกเรามาร่วมขอพรด้วยกันเถอะ
น่าสนุกดีฮะ
ให้เขียนคำอธิษฐานตรงไหนเหรอ
เขียนลงบนกระดาษนี้ได้เลย ลองเขียนลงไปด้วยใจ ด้วยความปรารถนาที่จะให้พรนั้นเป็นจริงสิ
สิ่งที่ฉันปรารถนา
ไหนดูสิ
ขอให้มีวันที่แสนอบอุ่นที่ได้มีกันและกัน แม้ในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ ขอให้เป็นฤดูหนาวที่เราอยู่เคียงข้างกัน ขอให้เป็นฤดูหนาวที่มีความสุขและสงบสุขสำหรับทั้งหมดเลย
คุกกี้น้ำตาลหิมะเขียนไปหมดซะแล้ว ฉันจะเขียนว่าไงดีล่ะ ฮะ คิดออกแล้ว นี่เป็นคำอธิษฐานจริงๆของฉันเลยล่ะ
คุกกี้เยติน้ำแข็งย้อย เธอก็เขียนเสร็จแล้วเหรอ เขียนว่าไงเหรอ
<laughs> ความลับ